สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีเทคนิคการเอาเครื่องหมายขีดหรือช่องว่างออกอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องลบทีละตัวกันค่ะ เช่นเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ คุณครูกุ้งมี สอง เทคนิคด้วยกันนะคะ เทคนิคแรกเป็นการใช้ Flash Fill ส่วนเทคนิคที่สองเป็นการใช้ Control H นะคะ ไปดูแบบแรก Flash Fill กันเลยนะคะ เป็นแบบ Flash จริงๆค่ะ แต่เราจะต้องพิมพ์ตัวอย่างที่เราต้องการก่อนไปหนึ่งบรรทัดนะคะ เพื่อให้ Excel เนี่ยรู้ว่าเราต้องการแบบไหน เดี๋ยวลองพิมพ์ในช่องแรกก่อนนะคะ เราต้องการเอาช่องว่างออก เราก็จะพิมพ์ข้อความเหมือนเดิมโดยไม่ใส่ช่องว่างเลยนะคะ แบบนี้เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้มาคลิกที่ช่องข้างใต้นี้นะคะ ให้มาที่ Fill แล้วก็ไปที่ Flash Fill ตัวนี้ได้เลยค่ะ หรือจะกดที่ Control E ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะกดที่ Control E แล้วกันค่ะ เป็นยังไงคะ ข้อมูลก็จะมาแบบอย่างรวดเร็วเลย โดยไม่มีช่องว่างนะคะ เป็นการตัดช่องว่างได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ต่อไป Control H วิธีการใช้ Control H นะคะ แตกต่างจาก Flash Fill เลยคือ Flash Fill จะต้องทำอีกช่องหนึ่งนะคะ แต่ Control H สามารถเปลี่ยนเข้าไปในนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวคุณครูกุ้งขออนุญาต Copy แล้วกันนะคะอ่าแล้วก็กด Control H ได้เลย Find What ก็คือเป็นการค้นหาแบบไหน เราค้นหาช่องว่าง เราก็ทำเว้นวรรคหนึ่งครั้งหนึ่งเคาะนะคะ ส่วน Replace นะคะ เราจะไม่ใส่อะไรเลย เพื่อที่ต้องการให้ช่องว่างมันหายไปนั่นเองค่ะ จากนั้นกดที่ Replace All ค่ะ เขาก็จะบอกว่าเจอทั้งหมด ยี่สิบแปด ที่ด้วยกันนะคะ แล้วก็กดโอเค กดกากบาทปิดได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ช่องว่างก็จะหายไปนั่นเองค่ะ มาดูแบบที่สองบ้างนะคะ การเอาขีดออก ก็ลักษณะคล้ายๆกับการเอาช่องว่างออกนั่นเองค่ะ แต่ Flash Fill นะคะ เราสามารถเพิ่มข้อความลงไปในนั้นได้นะคะ เช่น เราจะพิมพ์คำว่าเลขบัตรประชาชน แล้วก็พิมพ์ต่อด้วยตัวเลขที่เราต้องการ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะคะ จากนั้นให้นำเมาส์มาคลิกด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็กด คอนโทรล E ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ คำว่าเลขบัตรประชาชนจะขึ้นมาให้ทั้งหมดพร้อมๆกัน โดยเราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ใหม่นะคะ แล้วก็ขีดก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คอนโทรล H นะคะ อ่า ขออนุญาต Copy นิดนึงค่ะ ทำลักษณะเดียวกันเลย ก็กดที่ คอนโทรล H เหมือนเดิม แล้วด้านบนนะคะ จากเป็นช่องว่างให้เป็นขีด แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นไม่ใส่อะไรเลย แล้วก็กด Replace All ค่ะ แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะคะ กดกากบาทได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถนำขีดออกได้อย่างรวดเร็วแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทคนิคการเอาเครื่องหมายขีดหรือว่าช่องว่างออกอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องลบทีละตัวกันค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ มีทั้งหมดสองวิธีด้วยกันนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ